สบายดีทุกคน สบายดีทุกคนนะจ้า สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุคนเด้อจ้า ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเป่าเป่า in France นะจ้าทุกคนจ้ามื้อนี้ทุกคนปาสิพาทุกคนมาเฮ็ดอาหารประเภทที่ไผๆก็มักเนาะทุกคนจ้าไผๆก็มักก็คือประเภทตำประเภทยำประเภทลาบประเภทก้อยเนาะที่ว่ากินยามใดก็บ่เบื่อประมาณนี้ โอเคมื้อนี้สิกันพาทุกคนมาเฮ็ดอาหารทางฝั่งโขงนะจ๊ะหรือว่าอาหารทางฝั่งประเทศลาวของเรานั่นเองเนาะประเทศลาวของของเรานั่นเองประเทศบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองเนาะทุกคนจ๋ากะบ่ได้มีหยังดอกทุกคนจ๋าก็มีประเภทที่ตำๆยำๆนั่นแหละบ่มีหยังหลายนะจ๊ะบ่มีเวลาที่ว่าจะเฮ็ดอ่าประเภทอื่นเนาะทุกคนจ๋าบ่ค่อยมีเวลาเนาะโอเคไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าวัตถุดิบของเราจะแม่นหยังและจะเป็นอาหารประเภทใดเนาะทุกคนจ๋าไปเบิ่งกันเลยโอเคนะทุกคนก็ประมาณนี้นะก็จะคือตำเส้นเฝอนั่นเองนะทุกคนจ๋าหรือว่าตำเส้นตำอ่าตำเอ่อตำหมี่มีเฝอหรือว่าตำเส้นเฝอนั่นเองนะทุกคนจ๋าหลักๆเฮาก็จะมีเส้นเฝอมีกะหล่ำมีผักบุ้งผักบุ้งหรือว่าผักบุ้งเนาะแล้วก็เครื่องปรุงของเฮาก็จะมีตามเคยจะน้ำตาลน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกแล้วก็จะมีหอมเจียวมีแป้งนัวแล้วก็มีถั่วลิสงมีพริกกระเทียมนะจ๊ะแล้วก็แล้วก็หมักเลนนั่นเองหรือว่าโตมัดหรือว่ามะเขือเทศเนาะทุกคนจ๋าแต่เปาก็จะใส่ลูกชิ้นใส่หมูยอใส่ยอเนาะยอหมูแล้วก็ใส่ปลาหมึกนิดๆหน่อยๆได้จ้ะทุกคนจ๋าโอเคเนาะทุกคนเราไปเบิ่งกันเลย
ก่อนอื่นเปาก็จะมาลวกอ่าเอ่อเส้นเฝอนะทุกคนจ๋าเราจะมาลวกเส้นเฝอก่อนนะทุกคน เส้นเฝอกับผักเนาะจะใส่ผักไปก่อน เน้นผักเด้อพี่น้องจ๋าเน้นผักทุกคนก็จะลวกผัก ผักบุ้งแล้วก็กะหล่ำถ้าใครไม่มีผักอย่างอื่นมักใส่ก็ใส่ได้เด้อจ้ะตามตามวัตถุดิบในครัวเรือนเรามีเนาะบ่มีตายตัวว่าเขาจะต้องใส่อันนั้นหรือว่าใส่อันนี้นะทุกคน แต่แต่หลักๆแล้วถ้าอยู่ทางฝั่งลาวของบ้านเป่าเนาะก็จะเป็นผักบุ้งก็จะเป็นผักบุ้งแดงเนาะทุกคนผักบุ้งแล้วก็กะหล่ำประมาณนี้เนาะจะลวกเส้นเฝอแล้วลวกผักแล้วก็เส้นเส้นเฝอไปก่อนนะทุกคน จะลวกเส้นเฝอแล้วก็ผักลง อาหารประเภทนี้แม่นไผก็มักเนาะทุกคนจะประเภทตำประเภทยำประเภทลาบประเภทก้อยเนาะทุกคน ก็แล้วก็บ่ได้กินลาบโดนแล้วก็อยากอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ก็จะเอาเส้นเฝอของเป่าลงไปเลย เส้นเฝอลงไปเลยนะจ๊ะ ต้มให้เส้นเฝอมันนิ่มนิดนึงนะทุกคน โอเคทุกคนหลังจากลวกเส้นเฝอแล้วละก็จะลวกปลาหมึกเลยเนาะ ธรรมดาก็บ่ใส่เนื้อดอกใส่นั่นหรอกเขาจะใส่ตั้งแต่นั้นซื่อๆทุกคนใส่ตั้งแต่ลูกชิ้นหรือว่าใส่ฮอทดอกประมาณนี้ก็จะบ่ ก็จะบ่ได้ใส่หมูยอดอกจ้ะแล้วก็ลูกชิ้นทุกคนจ้า ลูกชิ้นแล้วก็หมูยอ ไปลวกเลยนะจ๊ะนะจ๊ะลวกให้หมูยอให้อันนั้นให้สุกนิดนึงเนาะ เขาจะเขาจะว่าก็จะเป็นมันคล้ายๆยำนั่นแหละจ้ะทุกคนคล้ายๆยำแต่ว่าอันนี้บ้านอยู่เมืองลาวเขาจะเอิ้นตำตำเส้นเฝอหรือเฝอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนั่นเองเนาะ ตำเส้นก๋วยเตี๋ยว คิดว่าหมึกมันจะแข็งพอแล้วนี่ หมึกมันจะแข็งเกินไป น่าจะใส่ลูกชิ้นลงไปก่อนเนาะ หมึกมันจะแข็งเกินไปตักหมึกออกก่อนเนาะ หมึกมันจะแข็งเกินไปโอเคโอเค ตอนสมัยเป็นนักเรียนเป็นเด็กน้อยนะทุกคนจ้ะ มักขนาดเลยได้กินตำตำหมี่เลิกโรงเรียนแล้วก็จะพากันนัดกันแหละ นัดกันไปกินตำหมี่ตำเฝอตำข้าวเปียกตำก๋วยจั๊บนะแม่ เอิ้นตำเส้นก๋วยจั๊บ มีทุกตำนะอยู่เมืองลาว ประเทศอยู่ลาวมีทุกตำพี่น้อง โอเคก็ประมาณนี้นะจ๊ะคนจ้ะลวกเรียบร้อยนะ แล้วก็จะตักขึ้นเลย โอเคเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วเราก็จะไปลงมือตำกันเลยเนาะ ตำได้เลยคนจ้ะเรียบร้อยก็ใส่พริกไปเลยนะจ๊ะ พริกกระเทียมนะคะพริกกระเทียม นะขยับแป๊บหนึ่ง พริกกระเทียม ไปเลยจ้ะน้ำตาล ผงนัวจ้าใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะ ใครมักก็ใส่เลยพี่น้องใครบ่มักก็บ่ใส่ได้แป้งนัวแต่ว่าอันนี้กินแป้งนัวจ้ะใส่กระเทียมไปนิดเออ ใส่อันนั้น กะปิ กะปิไปจ้ะแล้วก็ จัดการเลยตำ ตำเลยจ้ะทุกคนจ้ะ โคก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  ตำเลยเด้อทุกคนจ้ะ เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะใส่มะเขือเทศเด้อใส่มะเขือ เลน มะนาว น้ำมะขามเปียกอย่างนิดหน่อยน้ำมะขามเปียก โอเค ก็ น้ำปลาไปนิดนึง ตามด้วย น้ำปลาร้า เปรี้ยวปากพี่น้องจ๋า ซีมเลยทีนี้ น้ำปลา จางจาง ขอเพิ่มน้ำตาลไปอีกนิดนึง จ้ะ โอ้ยน้ำมะขามเปียกกับหมดเนาะ ขาดน้ำมะขามเปียก เรียบร้อยอ่ะแค่นี้แหละไป หมดก็หมด อืมโอเคแล้ว จากนั้นเราก็ใส่เครื่องเขาเลยนะทุกคนจ้ะใส่เครื่องเข้าไปเลย ใส่เส้นเฝอที่ลวกไว้แล้วผักบุ้งแล้วก็ อันลูกชิ้น จัดลงไปเลยจ้ะจวดเลย นะคะ ยาวเลยพี่น้อง อืม <coughs> แค่ได้กิน แค่ได้กินนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยค่ะ มีอะไรยุ่งยากนะจ๊ะประเภทนี้ อาหารประเภทนี้ผมมีอย่างยุ่งยากพี่น้อง เดี๋ยวขอชิมไปนิดนึง อุ๊ยผักหล่น ทิ้งค่ะ จะเสิร์ฟเลยนะใส่จานตัวเก่าเขานี่แหละ <coughs> เทเลยจ้ะเทเลยจ้ะ ยั่วๆ กินคนเดียวหมดแล้วนี่ โอเคนะคะ จากนั้นเราก็ โรยด้วย หอมจี ใส่หอมเจียวไปพี่น้อง ถั่วลิสงคั่วไป เรียบร้อย ประมาณนี้พี่น้องจ๋า โอเคเป็นยังไงบ้าง น่าทานไหมเอ่ย โอเคเนาะจ้ะทุกคนจ๋า
เรียบร้อยเด้อจ้ะทุกคนจ๋าเรียบร้อยแล้ว เป็นอย่างไรบ้าง มีใครเคยทานเคยกินแบบนี้บ่เนาะมีใครเคยกินแบบนี้บ่ทุกคนจ้าโอเคเด้อจ้าคลิปนี้ก็จะได้ลาทุกคนไปแล้วจ้า อย่าลืมนะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะทุกคนจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อจ้าเพื่อเราจะได้พ้อกันในคลิปต่อๆไปนะทุกคนจ้าโอเคขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ้าทุกคนจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเด้อจ้าบ๊ายบายไปแล้วจ้าขอบพระคุณค่ะ